รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟนะที่เนื้อผ้านะคะพี่จะเบานะเนื้อผ้าเย็นเนื้อผ้าลื่นใส่สบายตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะ งานนะคะพี่จะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่แล้วก็มีกระเป๋าเล็กๆตรงนี้นะนิดนึงนะคะพี่กระเป๋าล้วงเล็กๆนะแขนใส่สบายนะคะพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะส่วนข้างๆนะคะพี่จะเป็นกระดุมไม้ตกแต่งให้นะคะพี่ทั้งสองข้างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะพี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้นะผ้าเบาเย็นนะคะพี่ลื่นใส่ใส่สบายนะเป็นผ้าไหมสลาฟนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในตัวนี้ผ้าไม่ยืดนะคะพี่ด้านหน้าพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วนะแล้วก็แขนยาวนะคะพี่สิบนิ้วนะคะพี่ตัวนี้นะแขนยาวสิบนิ้วนะคะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะแขนยาวสิบนิ้วตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะพี่พิเศษรุ่นนี้ให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้านะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสี ตัวนี้นะคะพี่ขอเรียกสีเหลืองนะคะพี่เป็นเหลืองแบบนี้นะ ตัวนี้ขอเรียกสีเหลืองนะคะพี่เป็นสีเหลืองตุ่นๆสวยมากๆค่ะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่จะได้ตัวนี้นะตัวนี้เป็นสีบานเย็นค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่เป็นเขียวตุนๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะพี่ผ้าไหมสลาผ้าดีมากๆตอนนี้นะคะพี่เหมาะเลยหน้าร้อนใส่เย็นๆใส่สบายๆและผ้าเบานะคะพี่ตัวนี้ให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะ ถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่ดูลายนะสวยมากๆค่ะตัวนี้จะเป็นบานเย็นนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะเป็นเหลืองตุนๆแบบนี้นะพี่ให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะพี่ผ้าสวยมากๆตัวนี้นะ